เพราะตอนนี้ไปร้องกันใหญ่เลยไม่รู้จะเลือกตั้งกันตอนไหนไม่รู้จะมีการสรรหาจนครบกันตอนไหน นั่นแสดงว่า อำนาจหน้าที่ของสวที่ยื่นเรื่องสี่สิบสวยื่นเรื่องให้ประธานวุฒิเนี่ย จึงมีคุณสมบัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้อาจารย์มหาลัยก็บอกว่า วิเคราะห์แนวทางต่อสู้ ของคุณเศรษฐาทวีสิน มีช่องทางไหนบ้าง ที่คุณเศรษฐาทวีสินจะสามารถแก้ต่างในข้อกล่าวหาที่สวยื่นไป มีอยู่สองสามเส้นทางเส้นทางหนึ่งก็คือที่ผมพูดไป ถีบเรื่องนี้ให้เป็นหน้าที่เป็นความรับผิดชอบของข้าราชการประจำแต่ถ้าทำแบบนั้น ก็เท่ากับ ตัวเองก็เป็นการหย่อนยานที่ไม่สามารถบริหารข้าราชการประจำได้ใช่ไม่ใช่ เรื่องที่สอง ก็คือ เอา พยานที่เป็นพยานบุคคล เช่น เลขาธิการกฤษฎีกา มาเป็นพยานให้รัฐบาลซึ่งแน่นอนว่าเลขาธิการกฤษฎีกาก็ต้องยืนยันตามเอกสารที่ส่งมายังสำนักงานเลขาคณะรัฐมนตรีใช่ไม่ใช่ แล้วจะมีประตูไหนที่เศรษฐารอดอ่ะ จะมีเรื่องไหนที่เศรษฐาจะมาอ้างทางกฎหมายเพื่ออยู่รอดได้บ้าง เมื่อดูข้อกฎหมายครอบด้านรอบด้าน รอบนี้ถึงบอกว่าเศรษฐาจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุสั้นที่สุดเท่าที่มีมา ที่จริงนี่เมืองไทยเนี่ยมีนายกรัฐมนตรีที่ขึ้นศาลรัฐธรรมนูญมาสอง มีมีอยู่ประมาณห้าคนนะ คนแรกถ้าจำได้ ทักษิณชินวัตร ทักษิณชินวัตรวลีแรกที่ขึ้นศาลรัฐธรรมนูญจนรอดออกมาได้ไม่ใช่ด้วยข้อกฎหมายนะ ทักษิณชินวัตรขึ้นศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนแรกรอดมาได้เพราะว่าไม่ใช่ข้อเท็จจริงทางกฎหมาย ถ้าพูดตามข้อเท็จจริงทางกฎหมายทักษิณชินวัตรหลุดตั้งแต่วันนั้น แต่ที่ทำให้ทักษิณรอดได้เพราะว่า ผมบกพร่องโดยสุจริต จำได้ไหม ก็กลายเป็นวินิจฉัยว่าทักษิณไม่ได้ตั้งใจโกงณตอนนั้นแต่พอหลุดออกจากศาลรัฐธรรมนูญกลายเป็นว่ามาตั้งใจโกงโดยเฉพาะ ตอนนั้นบอกบกพร่องโดยสุจริตพอหลุดออกมาโกงโดยสุจริตเหมือนกัน คนที่สอง นอกเหนือจากทักษิณแล้วคนที่สองที่ ขึ้นศาลรัฐธรรมนูญแล้วหลุดออกไป คนที่กินไปแล้วก็บ่นไป สมัครสุนทรเวช แต่คนนี้ไม่รอด คนนี้รอดไม่รอดหลุดไปเพราะเงิน สามพัน บาท เป็นนายกที่ไม่มีค่ามากเลย ไปรับเงินในการจัดรายการ สามพัน บาทศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าผิดแน่นอน คนที่สาม ยิ่งลักษณ์ชินวัตร โอ้นี่สามคนนี่เกี่ยวกับระบอบทักษิณหมดเลยนะ คนที่สามคือยิ่งลักษณ์ชินวัตรขึ้นศาลรัฐธรรมนูญโยกย้ายข้าราชการที่ไม่เป็นธรรมย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสี ศาลรัฐธรรมนูญเลยบอกว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบให้ออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี คนที่สี่ คนที่สี่ ที่ขึ้นศาลรัฐธรรมนูญแล้ว รอด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขึ้นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเป็นนายกแปดปีเกินแปดปีหรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับเก้าต่อศูนย์นะ ขาดเลยนะมีมติรับเก้าต่อศูนย์ แล้วก็สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่พอ วินิจฉัยตามข้อกฎหมาย ห้าต่อสี่เหมือนกันแต่ห้าคือรอด สี่คือไม่รอดดังนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อได้ คนนี้ห้าคือคนปัจจุบัน เศรษฐาทวีสิน มีมติรับหกต่อสาม มติที่จะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ เป็นห้าต่อสี่ ห้าคือไม่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อเพราะถ้าหยุดนี่สงสัยไม่มีตั๋วเครื่องบินไม่มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินเดินทางจากญี่ปุ่นแน่นอน เขาก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งหยุดแล้วกัน ก็เลยให้กลับมาสู้คดีภายในให้ยื่นข้อเท็จจริงเพิ่มภายในสิบห้าวัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยนัดกัน แต่ ใช่ว่าเศรษฐาจะรอดอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ใช่ไม่ใช่ เมื่อไม่รอด นักข่าวก็ไปถามอุ๊งอิ๊ง ว่าที่นายกที่ฉลาดที่สุดในโลก ผมนี่กลัวอุ๊งอิ๊งเขาประกาศ ผลักดันเชื่อมจิตเป็นซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทยอะ วันนี้เขาประชุมซอฟต์พาวเวอร์ที่ ที่กระทรวงการต่างประเทศ เออพูดถึงกระทรวงการต่างประเทศพี่น้องครับ เดี๋ยวเราคงต้องหาเวลาไปเยี่ยมกระทรวงการต่างประเทศสักหน่อย เพราะว่า พาพี่น้องดูข่าวที่พี่น้องถามมาตอนนั่งเสวนาเนี่ย เรื่องเขื่อนที่ประเทศกัมพูชาสร้างลุกล้ำเข้ามา เลยน่านน้ำเลยดินแดนออกมามันมีความสำคัญอย่างนี้ คือพอสร้างเขื่อนออกมา เกินออกมา แล้วก็กระแสน้ำมันหมุนเวียนเปลี่ยนไป ไอ้ที่ยื่นออกมาเนี่ยหลายปีเข้า ไอ้ดินโคลนทรายต่างๆมันก็จะเข้าไปถมบริเวณช่องว่างระหว่างฝั่งกับสันเขื่อน นานไปเข้ามันก็จะกลายเป็น ฝั่งยื่นออกมาในพื้นที่ทะเลบริเวณสันเขื่อนแล้วต่อไปมันก็จะพิสูจน์สิทธิ์ยากว่าบริเวณไหนเป็นบริเวณพื้นดินเดิม พี่น้องเข้าใจไหมฮะ พอมันยื่นออกมาแนวสันเขื่อนกั้นน้ำสมมติยื่นออกมาหนึ่งกิโล นานเข้าหลายปี ไอ้ดินที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยมันตกตะกอนถมบริเวณช่องว่างหนึ่งกิโลนั่นแหละ แล้วต่อไปมันก็จะพิสูจน์ได้ยากว่าไอ้บริเวณแนวเดิมของ หาดเนี่ยหาดเดิมบริเวณฝั่งเนี่ยมันอยู่ตรงไหนดังนั้นกองทัพเรือเลยยื่นหนังสือทักท้วงไปสองสามรอบ รวมทั้งให้ยื่นไปประท้วงระหว่างประเทศในนามประเทศไทยด้วยกองทัพเรือก็ทำหนังสือมาที่ กระทรวงการต่างประเทศว่าให้กระทรวงต่างประเทศในนามรัฐบาลไทยทักท้วง ให้ยุติการก่อสร้างตอนนี้เขายุติแล้วกองทัพเรือ ประท้วงไปโดยตรงเขาก็ยุติแต่ให้รื้อถอนออก แต่เผอิญ เผอิญ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเนี่ยยังไม่ยอมประท้วงไปสักทียังไม่ยอมจัดการสักที คุณอุ๊งอิ๊งประธานซอฟต์พาวเวอร์ ไหนว่ามีความสัมพันธ์อันดีกับ กัมพูชา ทักษิณประธาน ผู้นักโทษผู้ไม่เคยติดคุก ต้องให้ยศแกนะประธานนักโทษผู้ไม่เคยติดคุกไหนว่าสนิทกับ สมเด็จฮุนเซนเป็นอย่างดีทำไมไม่ทักท้วงเรื่องนี้ไปรัฐบาลเพื่อไทยคุณเศรษฐาทวีสินทำไมไม่ทักท้วงเรื่องนี้ไม่รักษาผลประโยชน์ดินแดนของประเทศไทยไป สงสัย ใกล้ๆนี่ ระยะทางแค่นี้เดินไป หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรพวกเราสงสัยได้เคลื่อนขบวนเดินไปเยี่ยมกระทรวงการต่างประเทศอีกรอบหนึ่งพี่น้องครับ วันนี้อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ประชุมที่ กระทรวงต่างประเทศเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ เนี่ยเขาประชุมกันทุกบ่อยนะซอฟต์พาวเวอร์ไม่รู้ซอฟต์อะไรบ้างไม่รู้มีผลประโยชน์หรือได้ประโยชน์อะไรกับประเทศไทยบ้าง ผมไม่แน่ใจว่าเผลอๆถ้าเชื่อมจิตดังแกจะเอาซอฟต์พาวเวอร์เชื่อมจิตเป็นการขายประเทศไทยไปอีกรูปแบบหนึ่ง วันนี้ประชุมซอฟต์พาวเวอร์นักข่าวก็ไปถาม พร้อมหรือยังที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี แกก็ตกใจเพราะว่าไม่มีโพยให้อ่านนะ คือถ้าถามตรงๆเนี่ยก็ตอบแกตอบไม่ได้หรอกมันต้องมีโพย ไม่มีโพยให้อ่านแกเลยบอกว่ายังไม่พร้อม ยังไม่อยากเป็น คือยังไม่พร้อมกับคำว่ายังไม่อยากเป็นเนี่ยเพราะว่าแกไม่รู้ว่านายกอ่ะบริหารอะไรยังไงบ้าง แต่ไม่แน่ เพราะว่ายังไงเสีย ภายในเก้าสิบวันนับจากนี้ไปไม่เกินเนี่ย คุณเศรษฐาทวีสินมีสิทธิ์หลุดออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยมีอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรคนที่หนึ่งคนที่สอง อดีตอัยการสูงสุด คุณชัยเกษมคนที่ไม่ฟ้องพิชิตชื่นบานนี่แหละมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่สอง เขาก็บอกว่า คุณชัยเกษมอาจจะบารมีไม่ถึงและคุมใครไม่อยู่